เป็นการแข่งขัน รายการที่ 4-7 วิ่งผลัด4คูณ100 เมตร 12 ปีชาย รอบชิงชนะเลิศ ช่องที่ 1 บางบอน 1 ช่องที่ 2 สายไหม 1 ช่องที่ 3 บางแค 2 ช่องที่ 4 บึงกุ่ม 1 ช่องที่ 5 ลาดกระบัง 1 ช่องที่ 6 บางเขน ช่องที่ 7 ดินแดง และช่องที่ 8 ดุสิต
เหรียญทองเร็วเหรียญทองเหรียญทองเหรียญทอง เหรียญทองเหรียญทอง
ครับขอจบนะครับวิ่งผลัด4คูณ100 เมตร 12 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ บางบอน 1 สายไหม 1 บางแค 2 บึงกุ่ม 1 ลาดกระบัง 1 บางเขนดินแดงและดุสิตนะครับส่งให้ไม้ที่ 2 นะครับ กรรมการฝากชื่อประจำด้วยนะครับโคดีนะครับ รายการวิ่งผลัด4คูณ100 เมตร 12 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ ครับส่งให้ไม้ที่ 3 แล้วครับ รับแล้วครับไม้ที่ 3 ตอนนี้ตั้งแต่ไม้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ในการวิ่งผลัด4คูณ100 เมตร 12 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ กำลังส่งให้ไม้สุดท้ายครับไม้ที่ 4 ตั้งแถวนะครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับ การวิ่ง4คูณ100 เมตร 12 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ครับก็เส้นชัยไปเรียบร้อยนะครับ4คูณ100 เมตร 12 ปีชายรอบชิงชนะเลิศ
นะครับตอนนี้ได้เหรียญทองครับ
ได้เหรียญทองเว้ยดีใจดีใจดีใจเหรียญทองเหรียญทองเหรียญที่สามเหรียญที่สาม
แล้ว
เยี่ยม ไปรอรับเหรียญถ้วยรวมถ้วยรวมด้วยนะครับแต่ถ้วยรวมด้วย ไปด้วยดิถ่ายลงไป
เยี่ยม